สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิพย์สุดาประดาสุข ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนเลาขวัญราษฎร์บำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาญจนบุรี วันนี้จะมานำเสนอรายงานการสร้างนวัตกรรม ด้านการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางสเต็มศึกษา บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องการสืบพันธุ์ของพืชดอก ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 กับกิจกรรมที่มีชื่อว่า TheDendrobiumOrchidHybrid
ค่ะสำหรับความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะคะ เราจะเห็นว่าวิชาชีววิทยานะคะเป็นวิชาที่ มีเนื้อหาจำนวนมากนะคะมีความสลับซับซ้อนนะคะทำให้ผู้เรียนเนี่ยอาจจะเกิดความเบื่อหน่ายนะคะซึ่งวิธีการสอนโดยส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นการสอนในรูปแบบของการบรรยาย การท่องจำนะคะก็ทำให้เกิดความไม่น่าสนใจ แล้วก็ส่งผลให้ผู้เรียนเนี่ยมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ต่ำนะคะเราจึงมี แนวคิดนะคะในการพัฒนานวัตกรรมชิ้นนี้ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะ พัฒนาการเรียนการสอนในรายวิชาชีววิทยานะคะให้นักเรียนนะคะมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นนะคะที่ ให้ความสำคัญก็คือ ในเรื่องของการปรับปรุงสื่อนะคะแล้วก็รูปแบบการจัดการเรียนการสอนนะคะให้สามารถที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้นะคะด้วยแนวทางที่แปลกใหม่นะคะเพื่อเป็นการดึงดูดความสนใจของผู้เรียนนะคะที่สำคัญก็คือให้ผู้เรียนมีความสนใจในเนื้อหา แล้วก็ สามารถที่จะค้นหาคำตอบเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้นะคะโดยเรามีการพัฒนานวัตกรรม ชิ้นนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนอีกแนวทางหนึ่งแล้วก็เพื่อ พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาให้สูงขึ้น จึงเกิดการสร้างนวัตกรรมชิ้นนี้ขึ้นมานะคะ สำหรับวัตถุประสงค์ของการพัฒนานวัตกรรมชิ้นนี้ขึ้นมานะคะก็เพื่อพัฒนาเทคนิคการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาชีววิทยาให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะและก็เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาชีววิทยาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เรื่องการสืบพันธุ์ของพืชดอกนะคะ สำหรับกลุ่มเป้าหมายประชากรและกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษาในครั้งนี้ก็คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ที่เรียนแผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ โรงเรียนเลาขวัญราษฎร์บำรุงจำนวน 70 คน
สำหรับหลักการแนวคิดทฤษฎีที่เรานำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับ STEM ศึกษา แล้วก็การวัดผลแล้วก็ประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะ ทีนี้เราก็จะมารู้จักคำว่า STEM ศึกษาคืออะไรนะคะ ก็คือการจัดการเรียนการสอนที่มีการบูรณาการศาสตร์4ศาสตร์เข้าด้วยกันไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีนะคะ โดยผ่านกระบวนการทางวิศวกรรมศาสตร์ ที่เน้นให้ผู้เรียนนะคะ ได้นำความรู้ทางด้านทฤษฎีนะคะ มาใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตจริงที่เกิดขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้ผู้เรียนนะคะ เห็นความสำคัญของความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีนะคะ ที่จะเป็น สิ่งสำคัญที่จะเป็นความรู้พื้นฐานหรือทักษะพื้นฐานในการดำรงชีวิตนะคะ เพื่อนำไปใช้ในการประกอบอาชีพ และก็ในการพัฒนาประเทศต่อไปนะคะ ทีนี้บทบาทของครูผู้สอนในการจัดการเรียนการสอนตามแนวทาง STEM ศึกษาเป็นอย่างไร แน่นอนว่า ครูผู้สอนเองนะคะ ก็จะต้องมีการจัดบรรยากาศหรือสภาพแวดล้อมในชั้นเรียนที่น่าตื่นเต้นน่าสนใจนะคะ สนุกสนาน รวมถึงมีชีวิตชีวาเพื่อที่จะช่วยให้ผู้เรียนนะคะ มีพัฒนาการทางด้านการคิดแล้วก็การแก้ปัญหาในสถานการณ์จริงนะคะ รวมถึง ครูผู้สอนเองนะคะ ก็จะต้องออกแบบ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทาง STEM ศึกษานะคะ ที่ มีความท้าทาย ความรู้ความสามารถกระบวนการคิดการแก้ปัญหาของผู้เรียน โดยใช้สถานการณ์จริง หรือสถานการณ์ที่เป็นปัญหาในปัจจุบันเข้ามาสอดแทรก และที่สำคัญนะคะ การจัดกิจกรรมนะคะ ควรที่จะเน้นให้ผู้เรียนนะคะ ได้ลงมือคิดได้ลงมือทำ เพราะฉะนั้นควรเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงนะคะ สำหรับส่วนที่2นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการวัดและก็ประเมินผล ทางด้านการจัดการเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะ ทีนี้การวัดและประเมินผลนะคะ ก็จะต้องครอบคลุมความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ แล้วก็กระบวนการหาความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของการวัดความรู้ทางด้านความรู้ความจำ การวัดในเรื่องของความเข้าใจนะคะ การวัดในเรื่องของการนำความรู้ไปใช้นะคะ และที่สำคัญก็คือการวัดความรู้ทางด้านทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ คือวัดอะไรก็อาจจะวัดความชำนาญในการคิดในการปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งเกิดจากการปฏิบัติและก็ฝึกฝน สำหรับการออกแบบนวัตกรรมในครั้งนี้ก็ประกอบไปด้วย 5 ขั้นตอนสำคัญดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่1นะคะก็คือการศึกษาเอกสารหลักฐานแนวคิดทฤษฎีที่นำมาใช้ในการจัดทำนวัตกรรมในครั้งนี้นะคะ ขั้นตอนที่2นะคะก็จะเป็นการเลือกแล้วก็การวางแผนในการสร้างนวัตกรรม ขั้นตอนที่3นะคะก็จะมีกระบวนการสร้างแล้วก็พัฒนา นวัตกรรมขึ้นมานะคะ ซึ่งเราก็จะวิเคราะห์จุดประสงค์การเรียนรู้กำหนดแล้วก็ออกแบบนวัตกรรมมีการลงมือทำการทดลองใช้นะคะ แล้วก็นำไปใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้
ขั้นตอนที่4นะคะก็จะเป็นการรายงานผลการใช้นวัตกรรมว่าเมื่อเรานำนวัตกรรมไปใช้แล้วผลเป็นอย่างไรบ้าง เป็นการหาประสิทธิภาพของนวัตกรรมนะคะ รวมถึงเป็นการประเมินสื่อนวัตกรรมที่เราจัดทำขึ้นมา ส่วนขั้นตอนสุดท้ายหรือขั้นตอนที่5นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการปรับปรุงนวัตกรรมนะคะ เมื่อเรานำนวัตกรรมไปใช้แล้วนะคะ ข้อเสนอแนะหรือข้อคิดเห็นนะคะที่เราได้รับมาเราก็จะนำมาปรับปรุงนวัตกรรมของเรานะคะให้มีคุณภาพเหมาะสมที่จะนำไปใช้ในห้องเรียนได้มากขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับกรอบแนวคิดในการดำเนินกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนตามแนวทางสเต็มศึกษาที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในกิจกรรมที่มีชื่อว่า TheDendrobiumOrchidHybrid ในครั้งนี้นะคะก็เกี่ยวข้องกับ4ศาสตร์วิชาด้วยกันนะคะประกอบไปด้วย วิชาวิทยาศาสตร์นะคะวิชาวิทยาศาสตร์นะคะก็ทำให้ผู้เรียนนะคะได้รับความรู้เกี่ยวกับการสืบพันธุ์ของพืชดอก การผสมเกสรของดอกไม้ ผู้เรียนก็จะ ได้รับองค์ความรู้ในด้านการทดลองนะคะและทีนี้ในการทดลองนะคะแน่นอนว่าเราก็จะต้องเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์สื่อเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาช่วยในการทดลองอย่างเหมาะสมนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับศาสตร์ในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะหลังจากที่เรา นำกล้วยไม้นะคะสกุลหวายนะคะมาผสมหรือมาทำการ cross pollination หรือทำการไฮบริดนะคะ ก็จะได้กล้วยไม้ลูกผสมออกมา ซึ่งเราก็จะนำความรู้ทางด้านวิชาคณิตศาสตร์ มาใช้ในการคำนวณความน่าจะเป็นหรือโอกาสที่จะได้กล้วยไม้ลูกผสมสีต่างๆออกมา อาทิเช่น สมมุติว่าเราผสมดอกกล้วยไม้สีขาวกับดอกกล้วยไม้สี แดงนะคะ ดอกกล้วยไม้สองสีเมื่อ มาผสมกันนะคะ เราอาจจะได้กล้วยไม้ที่มีดอกสีขาวทั้งหมดเลยนะคะ หรือเราอาจจะได้ดอกกล้วยไม้ที่เป็นดอกสีแดงทั้งหมดเลย ถ้าหากว่าผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลูกที่เกิดมานะคะ ได้ลูกที่เป็นดอกสีแดงหมดเลย ก็แสดงว่าดอกสีแดง เป็นยีนเด่นแน่นอน ส่วนดอกสีขาวอาจจะเป็นยีนด้อย แต่ถ้าหากว่าเรานำดอกสีแดงผสมดอกสีขาวแล้วผลที่เกิดขึ้น มันออกมาสองสีผสมกันเลย อาทิเช่นออกมาเป็นสีชมพู นั่นแสดงว่าเป็นไงคะ เราก็จะได้ดอกกล้วยไม้ลูกผสมที่มีสีสันไม่เหมือนเดิมที่มีสีสันแปลกตาไปนะคะ ซึ่งผลผลิตที่เกิดขึ้นหรือ ผลงานที่ได้รับก็จะเป็นชิ้นงานที่ เป็นกระบวนการทางวิศวกรรมศาสตร์ เป็นนวัตกรรมที่เกิดขึ้นจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับสี่ศาสตร์ด้วยกันนะคะ ประกอบไปด้วยวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และวิศวกรรมศาสตร์ ในส่วนของวิธีการดำเนินการนะคะ เราก็มีการวิเคราะห์เนื้อหาสาระมาตรฐานในการจัดการเรียนรู้นะคะ เพื่อสอดแทรกเนื้อหาแต่ละระดับชั้น แต่ละระดับนะคะ ให้ได้อย่างเหมาะสมกับความสามารถ แล้วก็ช่วงวัยของผู้เรียน รวมถึงมีการศึกษาเอกสารหลักฐาน แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนรู้แบบ STEM Education และที่สำคัญก็คือ เราก็มีการกำหนดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการดำเนินกิจกรรมการสร้างกิจกรรมตามแนวทาง STEM ศึกษา รวมถึงมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ โดยออกแบบกิจกรรมที่มีการบูรณาการนะคะ กับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมกับผลิตสื่อนวัตกรรม ด้านการจัดการเรียนรู้ การสอนนะคะ รวมถึงการสร้างแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เมื่อดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราก็นำแผนการจัดการเรียนรู้นี้ลงสู่ห้องเรียน หลังจากที่จัดการเรียนการสอนเสร็จเรียบร้อย เราก็มีการวัดผลและประเมินผล เพื่อที่จะนำมาพัฒนาต่อไป ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนหลังจากที่เราได้นำนวัตกรรมนี้ไปใช้นะคะ ผลปรากฏว่าผู้เรียนนะคะ มีพัฒนาการการเรียนรู้แล้วก็ทักษะความสามารถอย่างเต็มศักยภาพนะคะ และที่สำคัญนะคะ ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาชีววิทยาสูงขึ้นนะคะ มีการพัฒนาทางด้านการเรียนรู้ มีความคิดสร้างสรรค์ การแสดงออก มีทักษะที่สำคัญในการค้นคว้า และก็สร้างองค์ความรู้ใหม่ๆนะคะ และที่สำคัญก็คือมีทักษะในการสืบเสาะหาความรู้ รู้จักการแก้ปัญหาต่างๆ ได้อย่างถูกวิธีนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ก็เป็นกิจกรรมการทดลองการผสมเกสรกล้วยไม้สกุลหวายนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราทำการทดลองผสมเกสรกล้วยไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เมื่อผ่านไป 7 วันนะคะ ดอกกล้วยไม้ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยเขาก็จะเริ่มเฉาขึ้น หลังจากนั้นก็จะค่อยๆสร้างฝัก ซึ่งข้างในฝักก็จะมีเมล็ดจำนวนมาก ฝักก็จะ มีอายุประมาณได้ 3 เดือนนะคะ เราก็จะนำฝักนี้ไปทำการเพาะเมล็ดนะคะ เพาะเมล็ดในห้องทดลอง ซึ่งเป็นห้องปลอดเชื้อ เมล็ดที่เรานำไปเพาะนะคะ ก็จะออกมีจำนวนมากเลยค่ะ 1 ฝักเนี่ยก็จะได้เมล็ดจำนวนมาก ให้เมล็ดที่ได้เมื่อเรานำไปเพาะในห้องทดลองนะคะ เมื่อกล้วยไม้เจริญเติบโต เราก็จะได้กล้วยไม้ที่มีลักษณะ แปลกตาหรือมีสีสันที่แปลกตาไปจากเดิม อาทิเช่น สมมุติว่าเราเอากล้วยไม้สีขาวไปผสมกับกล้วยไม้สีแดงนะคะ ลูกผสมที่ได้นะคะ อาจจะเป็นดอกกล้วยไม้ที่มีสีชมพู เป็นสีที่ไม่เหมือนกับต้นพ่อหรือไม่เหมือนกับต้นแม่ ซึ่งเป็นสีที่ได้จากการผสมขึ้นมา อันนี้นะคะก็จะเป็นผลงานของนักเรียนขึ้นมา ซึ่ง กิจกรรมของเรานะคะ ก็ทำให้ผู้เรียนนะคะ มีความสนใจอยากรู้ว่า ผลที่เกิดขึ้นกับกล้วยไม้ที่เขาผสมนะคะ จะได้ลูกผสมออกมาเป็นสีอะไร ผลการสร้างนวัตกรรมที่เกิดขึ้นกับครูผู้สอนนะคะก็ทำให้ครูผู้สอนนะคะมีเทคนิคการสอนที่ดีขึ้นในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อให้เด็กสนใจอยากเรียนอยากรู้นะคะครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับโครงสร้างหลักสูตรตัวชี้วัดผลการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับศักยภาพ